อะปะติโอ้ยเจะสภามาลีอีหยังอยู่นี่อีหล่า อีหล่าอีหล่า วู้ฮู้ฮู้ฮู้ อีหล่ามาลีหยังอยู่นี่นาง ปัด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 แหน่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ เบิ่ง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 เอาอัน เอาอันเดี๋ยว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  โอ้ โอ้โห ปัดปัดปัด ว้าวเห็นไหมคะ เห็นบ่พี่น้อง
Celle qui était euh, pas bien, qui, qui en a sauté la dernière fois pour aller à la
Ah, c'est l'autre côté.
On a, on est à, arrivé, oui.
มื้อนี้วันพุธอากาศดีดีพี่น้อง ก็เลยมาชวนกันเข้าป่าเก็บเห็ดแต่ว่ามีผู้ซอยหลายคนมื้อนี้พี่น้อง มีสองป่วนมาช่วยอลเวงในป่าเห็ด โอ้ยพ้อเห็ดแต่ละดอกแต่ละอันอ่าแต่ละทีนี่ต้องแล่นคุบกันอึกทึกนึงนองพี่น้อง <laughs> คสละบรรดาอันนะผู้ช่วยนี่ตะครุบลุยเละตุ่มเปะเลยล่ะพี่น้อง ว้าวว้าวได้แล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้ไอ้ตุ้ยจัดไปเลยงามจัดไปเลย ยี่สายตุปุ
อันเดตุปูนะแม่
เชรีมาเชรีตุปุนี่นะตุปุ
Là, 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 vous marchez.
มาแล้วจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เพิ่นก่อน จ๊ะเอ๋ baby จ๊ะเอ๋ baby baby ได้นี่ จ๊ะเอ๋ baby ว้าวโอเคอยู่ได้พี่น้อง ถ่ายจ้าเบียวจ๊ะเอ๋ baby ละกะ จ๊ะเอ๋ปาปี้บ่ะนี่ จ๊ะเอ๋ปาปี้โอ้ย มีหลานมีเอ่อมีพ่อเฒ่าเฮ็ดกับหลานเฮ็ดอยู่นำกันเนาะ ว้าวอันนี้แม่นพ่อเฒ่าเฮ็ดเด้อ เมื่อตะกี้แม่น baby เฮ็ดพี่น้องนะคะ อ้าวบรรดาทีมเก็บเห็ดด้านนู้นนะคะ เขาก็ต้องถ่ายแบบว่าบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเพราะว่า อ่าเพราะว่าคันเฮาถ่ายแต่เฮ็ดก็สิว่าน่ะอยู่ในคลิปเก่าตลอดบ่แม่นเด้พี่น้อง อันนี้รอบสองสำหรับปีนี้ละเด้อจ้ะ หั่นสองสาวเอ้ยน้องเพิ่นนั่นไปแล้วหั่นเก่งเก่งหาเห็นดีคือหยังนี่ ส่วนแม่ใหญ่ดานี่ก็ต้องเปิดหูเปิดตาเบิ่งดีๆเด้นะ เพราะว่าความชำนาญเรื่องเก็บเห็ดยังบ่ทันมาเข้าเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตั้งแต่ตุ้ยแต่เกิดมาก็เป็นรอบที่สี่เด้อจ้ะเข้าป่าหาเห็ด คันบ่ได้เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดนำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เห็นเพิ่นเบิ่งคลิปถ่ายเห็ดกันเยอะแยะเนาะ ดาก็อยากมีจักคลิปสองคลิปนี่แหละเนาะ มาฮอดดอกนี้ก็งามได้เรื่องเลยนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่นะคะ อยู่แถวนี้นะสำหรับอ่าสำหรับช่วงนี้ถือว่าอ่ามีเห็ดหลายอยู่เด้อจ้ะ โอ้สองดอกงามๆ จากสองดอกตัวนั้นล่ะก็หันหลังมาอีกก็เจออีกสองดอกพี่น้อง ดอกน้อยกับดอกใหญ่ป๊าดดอกใหญ่อ้ายเกิดมาบ่เคยเห็นเด้นี่พี่น้องปฏิโทอันนี้แม่นรุ่นนะปูปูทวดเด้อนี่เด้อแม่นรุ่นปูทวดคักๆบาดนี้เนาะ Donner voilà.
Ouais. Ah ouais.
Il va il va te donner le bébé. Oh là là.
Waouh.
Oui, on les voit pas, ils sont de l'autre côté. On va les rejoindre après, d'accord? Voilà, là, on va récupérer les deux là.
บ่ห่มพี่น้องเอ้ย
เออป้าโทบ่เคยเห็นจักเถื่อเนาะ
โอ้ย
อาบดีดุงปฏิโทปฏิถ วยโอ้ทั้ง
Oui, on en a trouvé plein, papy.
โอ้ยนางเกิดมาดนเนาะพี่น้องปะโทขานางบักใหญ่ๆหนึ่งพู้นนะแปลว่าอ่าแปลว่าอันนี้นะเฮาเอาไปผัดใส่เนยนี่ได้จานหนึ่งบักใหญ่เลยจ้ะเพิ่นได้เต็มกระตาหน่อยเพิ่นดีใจเด้อหั่นเนาะเออเพิ่นดีใจเด้อหั่นน่ะโยโกะก็ได้หลายๆเด้อหั่นน่ะโอ้ยเด็กๆก็มาเก็บเห็ดพี่น้องได้อีกแล้วสองแกงสามแกงเด้อมื้อนี้เด้อ
Ah oui. Très bien. Tu vois? C'est ça.
กินอากาศในป่าอากาศบริสุทธิ์แม่นอ่าอันอันนี้แม่น baby baby เพิ่นเนาะ baby นี่แกงนี่กรุบๆเลยนี่นกอู้ baby นี่แซ่บแฮงน้องสาวฮ้องมาบอกว่าเอื้อยระวังบ่เหยียบข้างหลังข้างหลัง ว่าจั่งซั้นพี่น้องเฮาก็โอ้ยเห็นบ่เพิ่นอยู่ใต้โพรงหญ้าแบบนี้เนาะจ้ะเพราะว่าน้องสาวนี่เพิ่นมีความชำนาญมาก เก็บเห็ดนี่พี่น้องนั่นล่ะไอ้ด้านี่ก็โอ้ยย่างเบิดซ้ายเบิดขวาลางเทื่อก็บ่เห็น <laughs> นี่ เดี๋ยวน้องสาวตัดให้เบิ่งพี่น้องนะคะ ถ้าว่ามันน่ะเฮาก้านมันแก่นอันแก่นๆหั้นนะเอาไปแกงแซ่บเห็นแม่แล้วก็เห็นลูกบัดนี้โนโนนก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 โนว่าล่ะ
Allez,
Voilà.
Allez hop bravo
oui, oui, pour moi la prendre.
Attends, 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 il faut prendre bien profond. Oui, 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 oui.
เด็กๆเห็นเห็ดอันน่ะคันโตตะเปาะนี่ไผก็อยากเอาใส่ตะกร้าเพิ่น
Wow.
ว้า ça c'est le petit panier à Ron. เออตัวนี้ของโยโกะจ้ะโอ
Non, tu veux plus tenir?
เค ปาดพ่อเทอละดอกนี่
Mais
หลานๆ กับปุ่มใส่
C'est moi qui fais. Parce que Alain a déjà plein. Ouais.
Allez, attention les couteaux ลูก พ่อเฮ็ดดอกหนึ่งกับเพิ่นกะ โอ้ย เด็กๆกับมวนกันพี่น้อง <laughs> พี่มี bébé อีกนี่อะต้อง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 อะต้องป่าเบิ่งมันเป็น bébé แท้บ่นี่ Ah oui, c'est ça, c'est un bébé. Toi, tu cherches que les bébés, toi. เห็นบ่ พุ่นน่ะท่านนั้นว่าเหยียบเฮ็ดจนบุญว่าสั่น เหยียบเฮ็ดจนหุ่นจนบุญเบื้องทางนั้นเจอเฮ็ดล่ะ อย่าพึ่งเด็กๆ อย่าพึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อิวยังนะก็เมียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเบิ่งก่อนป้าเบิ่งอู้เดี๋ยวให้ป้าเบิ่งก่อน
Il y en a deux.
You go
อ่ายูโกมีแม่กับลูกได้นี่นะ
Ouais.
โอเค
ให้ตัวน้อยให้อารอน
โอเค โอเค
Elle coupe en deux.
หันหลังกลับมาก็เห็นอีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ยแม่นแม่งอันนั้นกินมันล่ะ
Attends,
แต่ว่าอุ้ย attends, c'est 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 la taille que tu veux, toi. Voilà.
Tu peux pas le mettre dans ton panier.
Oui, il est trop gros celui-là.
Ah, les bêtes, t'as vu? Il y a des bêtes là.
เอาแน่นุ่มแน่ก็เอาบ่เป็นหยังเอื่อย ใช่จ้ะ เฮ้ยใส่ตะตะกร้าคุณพี่ตุ้ย โอ้ดอกนี้งามเอื่อยตัวนี้ ตัวนี้งามอ่ะต้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวนั้นงามนะเอื้อยตุ้ยว้าวจ้าจ้า
ง่ายสำนา
แกแม่นอีกอีกชนิดหนึ่งก็กินได้อยู่ออกสีแดง
แซ่บขอละมาก
แม่นบ่
เอามา
ตัวจะมักตัวนี้บ่
ปนกัน
อ่าโอเคโอเค
ท้ายละบ่
อ่า คุณพี่เฮาเพิ่นมักเฮ็ดอันสีนี่อ้ายเอ้ยตุ้ย
คนไม่สวยทายเอาแต่เห็ด
เดี๋ยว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 อีกแล้ววะนี่นะ
ไงนี่
ปฏิโทปฏิถวยปฏิโทปฏิถวย พี่น้องปฏิโทปฏิถวย
มันก็ยังได้อยู่เนาะ
โอ้ลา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 จ้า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  เบิ่งว่าแต่อันน่ะบ่แม่นน่ะเฮ็ดดอกเก่าเด้ออันนี้แม่นเอ้ยตุ้ยพ่อนี่นะโอ้ยสวยงามมากจ้า งานเด้อตุ๊กตาหน่อยเพิ่นก็ต้องโชว์ของเพิ่นได้หั่นน่ะ ตัวนี้ของตาตุ้ยนี่เก่งกันหมู่ตาตุ้ยนี่เนาะ
ดอกเขา
เออต่อไปกับตานกดอกหุดอกนุ่มห่างกับคนกิน ดอกเถากับไก่กิน เนาะ แบบว่าแบบว่ามีอันถิ่มนะ อันนี้นี่กระตาปารีไอดาปารีนี่กะโอ้ยเข้าป่าครั้งที่ครั้งที่สี่พี่น้องก็ได้ได้แกงหนึ่งอยู่จ้าเดี๋ยวจะไปอีกป่าหนึ่งจ้า